สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Mahjong Ways ทู ตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับเด็กชายแคนนาบิสกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามากันทุนหนาเตอะกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆมาทุน หกสิบ เค เลยนะ อยู่กันที่เมกะเคเจ็ดไปเก้ากันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาดูผมเป็นครั้งแรกผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ
可以看到你的牌了哦。
เจอกันที่ทุน สี่สิบห้า เค ครับผมคุณผู้ชมหมุนออโต้ไปก่อนเลย
快点吧，我等的花都谢了。
เบสห้าสิบผมลืมเปลี่ยนเบสครับผมอ่ะดันลืมเปลี่ยนเบสจะได้ครับผมระบบหมุนออโต้สัก ห้าสิบ เคนะครับผมคุณผู้ชม
五条。
เพราะว่าไม่มีฟรีเกมให้ซื้อ ไม่งั้นจะซื้อฟรีเกมไล่ความเคยสักหน่อยเลย แต่ไม่มีฟรีเกมนะครับ
五条，
โอ้โหเกือบเกือบ
二条，
แปดสี่ไหล อืมเอาเรื่องอยู่
八万。
中原一点红。
ไปห้าสิบว่ะมีวายลงมาหนึ่งตัวด้วยวายช่องสองโอ้ยคูณสองให้ทำงานนะครับ
两倍
ทำงานหน่อยคูณสอง
三筒，
三倍
มีวายอีกตัววายวายเหมือนจะหลงตาเลยว่ะแต่ก็ไม่ได้รับประกันว่ามันจะแตก
五条，
两倍红中
中原一点红。
อุ้ยอืม scatter ลงมาสองตัวแล้ว เกือบเข้าฟรีเกม
二条，
两倍
มีวายอีกตัว
八万三倍
เออเอาสุดต้องเอาสุดตลอดนะเพื่อน
中原一点红。
โอ้ ย scatter แค่ตัวเดียว วันนี้จะได้ฟรีเกมเขาบ้างไหมเนี่ย ดูท่ามันจะได้ยากนะครับผมฟรีเกม
二条，
两倍
วายสองตัวเอ
二条，
อ
三倍
แถบ
红中五倍
ได้อีกไหมไม่ได้ไม่ไม่
三筒，
两倍
นี่ลงยากอีก
中原一点红。
เราต้องใช้ท่ายากนะครับผมผู้ชม
两倍
ห้าสิบทีนี่มันยาวนานเหลือเกิน
五条，
แต่ก็ไม่ค่อยยุบเท่าไหร่
两倍
ได้มาบ้างเหมือนกัน
两倍
ปัง เงียบเถอะวะ ไม่อย่าทำอย่างนี้สิพี่ชาย เอาหน่อย เคยเอ้ยเคย ไม่ไหวเลย เฮ้ย เฮ้ย ลงยากลงเย็นแท้
二条。
ออโต้สิบทีสุดท้ายนี่เดี๋ยวปล่อยให้แม่งหมดบทไป ความเกลือคงจะหมดไปตามนะ นะ
全中。
เออโอ้โห สวยแทบตรงนี้อีกอีกเปล่าโอ้โหคูณสามไปดิ คูณห้าหรือเปล่า หยุดซะก่อน เป็นหยุดง่ายอีกอะ
五条，
สำหรับใครที่เพิ่งมาดูผมเป็นครั้งแรกผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะครับผมคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป
五条，二条，二条，
ใครที่อยากจะเล่นเว็บด้วยกันกับผมก็ดูเอาที่ใต้คอมเมนต์แรกเลยครับผมคุณผู้ชม
二条，
ว้า ทำท่าเหมือนจะเอาแต่ก็ไม่เอานี่
一点红。
แต่ว่าจะเอาทั้งทีต้องเอาให้สุดไงได้เวลาแล้วได้เวลาเอาจริงละ ห้าร้อย อะไรก็เอาอะไรก็สู้
东园一点红。
จ่ายมาสองห้าศูนย์คูณสองอีกอู้ยังไม่ยอมไหลต่อ
五条，
วาย เออมีวายอีกตัวว่ะ
东园一点红。
สวยแถบ เพิ่งได้เห็นจ่ายหลักพันเมื่อ กี้เนี่ย เล่นมาตั้งนานหลักพันไม่ออกเลยนี่หว่า ทางยากเยอะหนึ่งพันละ
三筒。
หนึ่งพันโอ้มีวายด้วยเออ มีวายอีกตัว โอ้โหแต่ก็รีบหยุดเถอะล่ะ กว่าจะแตกได้แต่ละที จะหยุดก็หยุดซะงั้นน่ะ
二条。
โอ้ยจ่ายสามร้อยคุยเคยเคยเคย มันไม่ไหวแล้วครับผมคุณผู้ชม ผมว่าสามสิบ สามสิบนี่
二条。
เอาก็เอาวะ เอาก็เอาวะ เอายากเอาเย็นเหลือเกินนะแม่น้องสาว วันนี้มาจองสองลูกพ่อทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้ เงียบแบบไม่น่าเชื่อนะ เงียบแบบแปลกๆแบบเงียบเกิน
五条。
scatter โอ้โหไม่เข้า free game เลยว่ะวันนี้ แทบไม่มีเข้าเลย
东园一点红。
จ่ายห้าสิบ อีกสิบทีนะ ขอนอนๆหน่อยขอนอนๆหน่อยพี่ช่วย จัดให้หน่อยจัดให้น้องหน่อย มา
五条。
โอ้ นี่ต้องอย่างนี้มีวายด้วยมีวายเออสวยแถบครับผม
东园一点红。
ไหลเปล่าหมดว่ะ โอเคครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ
五条。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย